ครับวันนี้เราก็มาลอง 6659 นะครับ ก็มาร้าน เครื่องเสียงนะครับ ตีตู้ สูตรเครื่องเสียงนะครับ ช่างเบิ้มนะครับ ไม่ได้เอาคันนี้มาตีหรอกครับแต่ว่าเอามาเก็บ นะครับ เก็บพวกเสียงพวกซาวต่างๆเพราะว่าเรารื้อเปลี่ยนถังน้ำมันเนาะ เราก็ต้องให้ช่างมืออาชีพเขามาต่อ รื้อได้แต่เรามาต่ออาจจะไม่ได้ชัวร์ให้เขาเทสไปในตัวด้วยนะครับ ก็ โอเคนะครับเสร็จสับ นะครับยกคัดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตามมาดู คันเล็กของเราอีกหนึ่งคันนะครับกำลังสร้างอยู่ นะครับ นี่เลยครับ อันนี้ 12 นิ้ว kicker นะครับ 12 นิ้ว kicker 2 ดอก นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น DS18 นะครับ8 นิ้ว 2 ดอก นะครับสำหรับ รถโดเรมอนคันนี้นะครับ ข้างในนะครับ ซับ ขึ้นรูปใหม่นะครับ อันนี้ damp ข้างในนะครับแผ่น damp ข้างในเรียบร้อยนะครับ damp ข้างในเรียบร้อย นี่ ขึ้นแบบใหม่นะครับ หล่อแบบใหม่เลยใช้ไม้ นะครับ อันนี้ ทำชั้นวางแก้วอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้ใช้ไม้อัดเขียวนะครับไม่ให้ขึ้นรา ของเก่าก็ใช้มาตั้งแต่ปี น้ำท่วมปี55นะครับทำปี55เพราะรถคันนี้จมน้ำทั้งคันนะครับ ก็เลยทำสีทำอะไรใหม่นะครับรื้อใหม่หมดนะครับบิวทั้งคัน พอทำเสร็จเครื่องเสร็จสีเสร็จก็มาทำเครื่องเสียงตั้งแต่ปี55ปี54จมน้ำทั้งคันนะครับ ก็เลยเอามา modify เนาะ แล้วก็เอาไว้เปิดฟังตอนเย็นๆนะครับตัวนี้เราใช้เครื่องเสียง เป็น DPS นะครับที่เราจะทำใหม่ ใช่ไหมเบิ้ม ใช้ระบบอะไรนะ
DSP
อ๋อใช้ระบบ DSP แหมเราก็ไม่เข้าใจนี่นะครับช่างใหญ่ เรากำลังเล็งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับต้องการงานไฮเอ็นนะครับ ติดต่อมาได้นะครับตอนนี้เราขึ้นแผงใหม่เลยนะครับ ความคืบหน้านะครับ มาให้ดูนะครับ เพราะว่าของเรามีทั้งระบบเครื่องเสียงครบวงจรนะครับขึ้นรูป โครงสร้างขึ้นใหม่นะครับหล่อใหม่ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเรซิน งานออกแบบนะครับ ตู้สูตร นะครับ ตู้สูตรที่เราจะทำแล้วก็ทำรถใช้งานได้จริงนะครับ แบตเตอรี่1ลูกเอาอยู่นะครับ แบตเตอรี่1ลูกเอาอยู่ นะฮะ เอาลองไปใส่ดูสิ อันนี้เรา อันนี้ Power MA ตัวนี้นะครับของผมใช้มาตั้งแต่ปี 55 นะครับ เป็น MA นะครับคลาส D นะครับ อันนี้ขับ 12 นิ้วเมื่อก่อนคันนี้ผมใช้ JBL อยู่นะครับ JBL 12 นิ้วอยู่ตัวนี้ก็เลื่อนมาอัปเดตขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับเจ้าถังเงินคันนี้ นะครับ เนี่ยฮะ ช่างใหญ่เขากำลังวาดแบบวาดแปลนออกแบบตู้สูตรนะครับ ออกแบบตู้สูตรฟังเพราะๆนะครับเอาแบบนิ่มๆไม่ได้ฟังแบบ ผู้สวนะครับไม่ใช่สวเขากำลังจะไล่ออกนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเสียงแบบผู้สว ฟังนุ่มๆนะครับ ฟังนุ่มๆประมาณนี้นะฮะ เนี่ย สิ่งที่ได้มานะครับ ก็ เป็นหนึ่งครับ ผลงานของเรานะครับที่ได้สร้างกันขึ้นมานะครับ รุ่นนี้บางท่านอาจจะเป็นว่ารถรุ่นอะไรนะครับเป็นฮุนไดนะครับเป็นฮุนได Accent 2 ประตูนะครับ นะฮะ ซึ่งมีอยู่ไม่กี่คันหรอกในบ้านเรานะครับซึ่งเป็นรถประกอบนะครับ สนิมอะไรไม่ได้เกาะนะครับอันนี้ผมก็ใส่ เป็นเครื่อง นี่เลยนะครับ เป็นเครื่องแรง ก็เครื่องแค่ 1,500 ซีซีเองนะครับ 1NZ นะครับ 1NZ คือเครื่อง Vios นั่นแหละครับ แล้วก็ฝังเทอร์โบไปลูกนึงนะครับเทอร์โบสตาร์เลตไปลูกนึง ขับกันนะครับ ถ้าเห็นอยู่บนท้องถนนก็อย่าลืมทักกันนะครับคันนี้ ครับนี่แหละ อีกหนึ่งผลงานที่กำลังสร้างสรรค์ นะครับ คาดว่าอีก 2 เดือน น่าจะจบงาน ครับผม ครับ